เชียงใหม่ตามไปกินคลิปนี้เราไปกันที่ร้านปราชญ์ย่าง บุฟเฟ่ต์รวมน้ำ 249 ไม่จับเวลาด้วย แล้วบุฟเฟ่ต์ก็มีปลาหมึก มีชีส แล้วก็มีกุ้งด้วยทุกคน อาหารทุกอย่างที่อยู่ในตู้นะ คีบตักเองได้เลย แล้วก็มีไส้ย่าง เห็ดเบคอน แซลมอนก็มีนะ แล้วที่เห็นนี้ก็คือชุดเนื้อ หมูสไลด์ แล้วก็มีเบคอนด้วยทุกคน ชุดนี้ก็รวมบุฟเฟ่ต์แล้วนะ เราสั่งจากทางร้านได้เลย แล้วก็มาถึงซอสทุกคน มีซอสปราชญ์เม็ดผักชี ซอสปราชญ์หม่าล่า แล้วก็ซอสปราชญ์เกาหลี แล้ววิธีการกินก็แบบนี้เลย ซอสสามชนิด ปราชญ์กับเนื้อย่างบนเตา น่ากินมากๆทุกคน บุฟเฟ่ต์ราคานี้คุ้มมากๆ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเตาจะดำนะ เพราะเราสามารถเปลี่ยนเตาได้เรื่อยๆเลย และนอกจากนั้นก็ยังมีน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านด้วยนะ แล้วนี่ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด ปราชญ์ย่างบุฟเฟ่ต์ 249 ถนนเจริญเมือง ตรงข้ามเยื้องกับหน้าโรงเรียนสารสาสน์ ตามไปกินก็ได้นะ ถ้าเชียงใหม่ ให้เชียงใหม่ตามไปกินนะ